สวัสดีครับวิภาวดี 60 รถสวยนะครับผมวันนี้เราก็มีรถบ้านนะครับสวยๆมาให้รับชม 1 คันนะครับผมเป็นกระบะ Toyota Hilux Vigo นะครับเป็นตัวปี 2012 นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2005 VN Turbo นะครับ 144 แรงม้านะครับผมเป็นรถบ้านนะครับตัวนี้ เพิ่งได้เข้ามาใหม่นะครับผมสวยเดิม โรงงานนะครับสี ไม่เคยทำนะครับผมน็อตไม่ขยับนะครับตัวนี้ เรามาชมรอบๆคันกันก่อนนะครับผม สีรอบคันนี้สวยเดิมเลยนะครับผม ให้ 99% เลยนะครับตัวนี้สีสวยนะครับผม โลโก้อยู่ครบนะครับผมรถไม่เคย ทำสีนะครับผมเดิมๆนะครับนอกหน้าหลัง เดิมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผม เรามาดูรอบๆคันกันก่อนนะครับผม โครงหลังคาฝากระโปรงสวยนะครับตัวนี้ ไฟหน้าใสๆนะครับผม ที่ครอบไฟตัดหมอกพวกนี้มีมาให้ครบเสร็จนะครับผม กระจังหน้าเดิมๆเลยนะครับตัวนี้รถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับผม รถสวยๆนะครับ เรามาดูด้านหน้ารถก่อนนะครับผมตัวนี้นะครับไฟหน้าเดิมๆจากโรงงานนะครับผม ใสๆนะครับผมไม่เหลืองนะครับผมตัวนี้ไม่มีรอยแตกน้ำไม่เข้านะครับผมกระจังหน้าชุบโครเมียมตัดด้วยสีเทานะครับผมเป็น2ชิ้นนะครับตัวนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับผม ไฟหน้าด้านคนขับนะครับผมใสๆเลยนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ มีตัวชุบโครเมียม ชุบประดับยนต์นะครับใส่ให้นะครับผม รถสวยๆเดิมๆเลยนะครับคันนี้ มีตัวนี้นะครับผมกระจกมองกันเลยนะครับตัวนี้ อุปกรณ์เสริมนะครับผม ฝากระโปรงนะครับเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์นะครับตัวนี้ จะมีจมูกนะครับตัวนี้เป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ144แรงม้านะครับผม ยางนะครับผมเป็นของดันลอปนะครับผม ปียาง 2020 นะครับผม ดอกยางยังหนาๆเลยนะครับผม สวยๆเลยนะครับ ซุ้มซอกตะเข็บเดิมนะครับผมดูซุ้มนะครับผม เดิมๆจากโรงงานครับรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพวกนี้ไม่มีครับรับประกันให้นะครับ บันไดข้างสวยๆนะครับผมเดิมๆนะครับ โลโก้สติกเกอร์พวกนี้กระจกมองข้างมี ไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกันชนประตูนะครับผมเวลาเราเปิดนะครับตัวนี้มันจะได้ ตัวนี้ครับผมติดมาด้วยนะครับผมมาดูภายในนะครับ โอ้ภายในนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับหุ้มใหม่นะครับตัวนี้ สั่งตัดเย็บเลยนะครับผม ตัวนี้ สวยๆเลยนะครับผมเจ้าของเดิมรักษาดีมากนะครับผม ดูแลรถดีนะครับ ตัวนี้ดูเบาะนะครับผม สีครีมนะครับผมตัดด้วยสี น้ำตาลนะครับผมอย่างสวยนะครับ ผ้าหลังคานี่สวยใสสะอาดเลยนะครับผม เบาะข้างหลังนะครับ เบาะหลังนี่ทำโห สวยๆนะครับผม ทำหมดเยอะนะครับเบาะตัวนี้ มีพนักพิงด้านหลังด้วยนะครับผม ใสๆนะครับผม พรมปูพื้นพวกนี้ มีมาให้ครบนะครับผม บันไดข้างไม่มีแตกหักนะครับ พื้นสวยๆผ้า พรมพื้นสวยๆนะครับผม เจ้าของไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับคันนี้นะครับผม วิทยุคอนโซลจอซีดีพวกนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับ เรามาดูจุดสำคัญนะครับผมตัวนี้นะครับน็อตไม่ขยับน็อตแก้มนะครับผม น็อตประตูไม่ขยับนะครับผม น็อตแก้มน็อตประตูไม่ขยับนะครับผมดูเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบนะครับผม ตัวนี้ รถไม่เคยเคลียร์สีนะครับ ดูด้านหลังนะครับผม เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ น็อตประตูหลังนะครับผมเดิมๆไม่ขยับนะครับ เป็นรถบ้าน นะครับตัวนี้โลโก้ อยู่ครบนะครับผม ประตูเดิมนะครับผม แผงประตูด้านหลังสวยๆนะครับผม มาดูแผงประตูด้านหน้านะครับ สวยนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับผมตัวนี้ไม่มีขาดนะ พนักพิงพวกนี้ยังสวยๆรถไมล์น้อยด้วยนะครับผมวิ่งแสนนิดๆนะครับผม ซีลกาวพวกนี้อยู่นะครับผม หลังคาเบาะหลังพวกนี้ เจ้าของ รักษาดีมากนะครับผม ดูเชสซีนะครับด้านล่างนะครับผม ด้านฝั่งนี้นะครับ เชสซีสวยนะครับผม แต่นี่มีแคลิบอยมาให้นะครับ มีแคลิบอยมาให้นะครับผม ล้อหลังนะครับผมยางดันล็อป ดูเชสซีนะครับผมสวยๆนะครับ รถบ้านนะครับมีประกันชั้น2ให้นะครับผมสติกเกอร์นะครับผม แท้นะครับตัวนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมสติกเกอร์แท้นะครับผม ไฟท้ายนะครับ ใสๆจากโรงงานเลยนะครับผมไม่แตกไม่ร้าวน้ำไม่เข้านะครับ โลโก้ มือเปิดชุบโครเมียมนะครับผม เป็นตัว EP Runner นะครับผมสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ บันไดหลังนะครับผม มีมาให้เดิมๆมาพร้อมกับ เซ็นเซอร์ถอยนะครับผมตัวนี้ กันชนนะครับตัวนี้เซ็นเซอร์ถอยมาให้นะครับผม ป้ายทะเบียนสวยๆนะครับ8956นะครับ ดู ช่วงล่างนะครับผมโอ้ยางอะไหล่นะครับตัวนี้ยังไม่ถึงพื้นเลยนะครับผม ยางอะไหล่ยังไม่ถึงพื้นเลยนะครับ แชสซีด้านล่างนะครับผม สวยนะครับ ยางอะไหล่นี้สวยๆนะครับยังไม่ถึงพื้นเลยนะครับผม ไปนะด้านนี้นะครับ สวยไม่แตกไม่ร้าวน้ำไม่เข้านะครับผม ตัวนี้แคลิบอยนะครับผม ดูด้านในนะครับ แม็กไลเนอร์สวยๆนะครับตัวนี้ไม่มีเจาะนะครับผม สวยๆไม่ค่อย ได้ใช้งานหนักนะครับผมไม่ค่อยได้บรรทุกนะครับผม ตัวนี้แถมแคลิบอยสวยๆมาให้เลยนะครับตัวนี้ ดูเม็ดอาร์คนะครับผมอยู่ครบนะครับตัวนี้ AR LR อยู่ครบชัดเจนนะครับผมรถไม่มี ชนหนักไม่มีบรรทุกนะครับคันนี้ โลโก้พวก AR LR อยู่ชัดเจนนะครับผม มาดูด้านนี้กันนะครับผม โลโก้เดิมๆนะครับผมของแท้จากโรงงานนะครับ สีเดิมๆนะครับผม ล้อแม็กเดิมๆยางนะครับผมของดันลอปนะครับปี 2020เรามาดูเลขตัวถังนะครับผม เลขตัวถังชัดเจนนะครับผม ดูซุ้มนะครับผม แชสซีสวยนะครับ ป้องป้องครับ ป้องป้องนะครับผม มาดู ภายในด้านนี้นะครับผม สติกเกอร์นะครับผมชัดเจนอยู่ครบนะครับผม ดูน็อตนะครับ ด้านหลังไม่ขยับนะครับผม เราไปดูช้าๆไปเลยนะครับผมดูให้ละเอียดเลยนะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับผมดูให้ละเอียดเลยนะครับ รับประกันโครงสร้างให้นะครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผม อันนี้ เบาะหลังให้สวยๆผ้าหลังคาสวยๆเลยนะครับผม นุ่มนะครับตัวนี้ มีมาให้ยางอะไร ไม่ลงไม่แรงมีมาให้นะครับครบนะครับผม ดูเปิดพรมพื้นดูครับตัว ว้าวนะครับใสสะอาดนะครับผม บันไดข้างก็ใส่กันรอยมาให้ด้วยนะครับผม ตัวชุบโครเมียมมาให้นะครับผมบันไดข้างนะครับผม ยังสวยๆเลยนะครับผม แผงประตูด้านหลังนะครับ สวยๆนะครับผมมาดูเม็ดอาร์คกันนะครับผม ถ้าน็อตไม่ขยับนี่ไม่ค่อยมีปัญหานะครับพวกนี้ เม็ดอาร์คสวยๆอยู่ครบนะครับผม ด้านหน้านะครับ อยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์คสวยๆนะครับผมรถเดิมๆนะครับผมตัวนี้เป็นรถบ้านนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมตัวนี้หัวเกียร์ยังไม่ลอกเลยนะครับผม รถใช้งานน้อยนะครับตัวนี้วิทยุซีดีเดิมๆจากโรงงานนะครับ แผงคอนโซลสวยนะครับไม่มีรอยเลยนะครับผม หน้าปัดวิทยุพวกนี้นะครับผมสวยใสเลยนะครับตัวนี้ พวกเสียบที่จุดบุหรี่เสียบ พวก USB พวกนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ มาดูเลขไมล์นะครับผม ตัวนี้นะครับผมกุญแจนะครับผมมีมาให้ครบนะครับ2ดอกนะครับผมมีกุญแจเปิดแคลิบอยมาให้ด้วยนะครับผมกุญแจมีมาให้ครบเลยนะครับ2ดอกนะครับผม มาดูเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์แค่ 122,885 กิโลนะครับ ไมล์แท้นะครับผมรับประกันให้เช็คศูนย์ให้นะครับตัวนี้ ไมล์แท้นะครับ ที่ปรับกระจกพับกระจกนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้ มีสัญญาณกันขโมยนะครับผม น็อตไม่ขยับนะครับผม น็อตประตูที่สวยนะครับผม แผงประตูด้านหน้านะครับผม สวยๆไม่มีแตกหักนะครับผมตัวนี้ กระจกขึ้นลงปกตินะครับ โอเค เราไปดูห้องเครื่องกันนะครับผม ดูห้องเครื่องกันต่อนะครับผม เรามาดูนะครับผม จุดสำคัญเลยนะครับผมเลขคันหน้านะครับตัวนี้เลขคันหน้าชัดเจนนะครับผม ตัวนี้นะครับผมสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับผม มีมาให้เดิมๆจากโรงงานนะครับผม ตัวนี้นะครับผม L นะครับผม L นะครับชัดเจนนะครับผมตัวนี้ มี LR อยู่ครบนะครับผม กรณีที่ไม่มีนะครับผมแสดงว่ารถอาจจะมีอุบัติเหตุหนักมาประมาณนี้นะครับผมตัวนี้เรามีชัดเจนนะครับผม น็อตแก้มนะครับผมไม่ขยับนะครับผม มาดูน็อตฝาหน้านะครับผมน็อตฝาหน้าไม่ขยับนะครับผม เดิมๆนะครับผมตัวนี้ โลโก้ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับผม ซีลกาวเดิมๆจากโรงงานนะครับผม สติกเกอร์นะครับผมตัวนี้ น็อตฝาหน้านะครับ ไม่ขยับนะครับตัวนี้ น็อตซอกนะครับผมดูข้างในนะครับผม ไม่ขยับ ดูน็อตแก้มนะครับ เดิมๆนะครับตัวนี้สำคัญนะครับพวกนี้ที่ผมถ่ายช้าๆให้ดูนะครับแสดงว่ารถ เดิมๆไม่มีอุบัติเหตุนะครับผมดูแผ่นเพจนะครับปี 2012 นะครับเครื่อง 2005 นะครับผมสติกเกอร์มอก.อยู่นะครับผม ดูซอกซุ้มนะครับผมสวยนะครับ คันนี้ ดูซอกนะครับผมเม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนนะครับผม ดูคานหน้านะครับข้างล่างนะครับผม ให้ดูนะครับชัดเจนนะครับผมดูห้องเครื่องครับทีนี้ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับผม ตัวนี้ไม่เยิ้มนะครับผม สวยๆนะครับ มาร์คสีเดิมๆจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับผม VN Turbo นะครับตัวนี้ มีเบรก ABS ให้นะครับ หม้อลมเบรกเดิมๆจากโรงงานนะครับ ซอกซุ้มตะเข็บเดิมครับผม เดิมๆเลยนะครับดูห้องเครื่องด้านนี้นะครับผม มาร์คสีนะครับผมจากโรงงานอยู่นะครับผมพวกนี้อยู่ครบทุกจุดนะครับผม มาร์คสีอยู่ครบหมดนะครับผม ภาษีนะครับผม 14 ธันวาคม 2568 นะครับ ภาษีปี 68 ครับผม เครื่อง VN Turbo นะครับ เรามาสตาร์ทเครื่องฟังเสียงนะครับผม เรามาดู ใบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนนะครับตัวนี้121,000 กิโลนะครับผม เปลี่ยนเมื่อวันที่ 22 เดือน 6 ปี 67 นะครับผม เรามาสตาร์ทเครื่องฟังเสียงนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับผม เครื่องฟิตเลยนะครับ ฟังเสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะครับผม ไมล์น้อยนะครับทีนี้วิ่งแค่ 120,000 กว่ากิโลเองครับ เครื่องไม่พ่นไม่อายนะครับทีนี้ เครื่องดีครับผม มาเร่งเครื่องดูนะครับ เครื่องดีนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับดูรถได้ที่วิภาวดี 60 นะครับผมเป็นรถบ้านมือ นะครับผมเป็นรถลำดับที่ 2 รองจากป้ายแดงนะครับตัวนี้นะครับญาติซื้อต่อกันมานะครับผมตัวนี้ลำดับที่ 2 รองจากป้ายแดงนะครับผม มีประกันชั้น 2 ให้นะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับผมดูรถที่วิภาวดี 60 นะครับตัวนี้ ราคานะครับผมอยู่ที่ 278,000 บาทนะครับ 278,000 บาทนะครับผมรถสภาพสวยๆหายากมากนะครับสภาพนี้นะครับผมมีประกันชั้น 2 บวกให้นะครับผมเบอร์โทรติดต่อนะครับผม 0924939977 นะครับผม 0924939977 นะครับผมสำหรับคนที่หารถ สภาพดีๆหาไว้ใช้งานนะครับผมราคาจะอยากจะแรงหน่อยนะครับช่วงนี้รถหายากนะครับผม ลดราคาขึ้นนะครับผมช่วงนี้ รับประกันนะครับโครงสร้างไม่ผิดหวังนะครับผมรถเดิมๆจากโรงงานนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม